เนื้อเนื้อเน้นๆครับกับวิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังที่นี่ครับห้านาทีกับทรรศนะฟุตบอลเก้าคู่นะฮะซึ่งสองคู่ตัวเน้นก็จะจัดให้เน้นๆในหมู่บ้านสีเขียวของเรานะครับแอปเขียวสามารถกดรับแล้วสอบถามกันได้ มาเริ่มกันเลยครับคู่แรกลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ราคาก็แอบลอกล่อซื้อหน่อยๆอยู่เหมือนกันนะกำลังฟอร์มดีเลยนิวทางลิเวอร์พูลเพิ่งถล่มคู่แข่งมาเละเทะ หกศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ว่าเหมือนกับเป็นคนละเหมือนคนละทีมนะพอเราเล่นในแชมเปี้ยนลีกเนี่ย character หนึ่งเล่นในพรีเมียร์ลีกอีก character หนึ่งนะพรีเมียร์ลีกเจ๊งแล้วเจ๊งอีกตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกยี่สิบทีมทีมที่พาเงินออกจากนักกระเป๋าลงทุนมากที่สุดคือลิเวอร์พูลเจ๊งเยอะสุด เปิด rate ไหนมาก็แล้วแต่เจ๊งเยอะสุดครับมันน่าเป็นห่วงนะกับ rate นี้หากได้เฮก็ดูแล้วไม่ไม่น่าจะเต็มเสียงนะครับน่าเชียร์นิวคาสเซิลมากกว่านิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยมันมีสถิติหนึ่งน่าสนใจนะก็คือพวกเขาเนี่ยคือเกมไหนที่ทางบรูโน่กิลมาไรไม่ได้ลงเล่นตัวจริงเนี่ยมีแต่แพ้กับเสมอ เก้า ครั้งในตั้งแต่เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาคุมเนี่ยเก้าครั้งที่บรูโน่กิลมาไรไม่ได้ลงเนี่ยมีแต่แพ้กับเสมอแต่พอกลับมาลงปุ๊บชนะได้เลยอันนี้น่าน่าสนใจนะวันนี้ฟิตครับน่าจะได้ลงเล่นก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทีมได้เยอะนะครับดูแล้วเสมอครับคู่นี้ให้เชียร์ทีมเยือนนิวคาสเซิล ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตกับเลเวอร์ครับเลเวอร์บุกไปเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ดูแล้วแฟรงก์เฟิร์ตนี่คือตอนนี้ก็ก็ก่อนบอลเริ่มเนี่ยยังไม่ชัวร์แล้วครับว่าจะแต่งตั้งโค้ชใหม่ทันหรือเปล่าแต่ถ้าตั้งแต่งตั้งทันเนี่ยก็ก็ดูแล้วไม่น่าจะปรับอะไรได้เยอะ ตอนนี้ใช้กุนซือขัดตาทัพไปอยู่คือปลดดิโน่ท็อปเปอร์เลอร์ออกไปเนี่ยเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่พลาดนะครับเพราะว่าถึงตรงนี้เนี่ยเขาแพ้มาสามเกมติดและเกมรับยังรั่วเหมือนเดิมมันน่าจะเป็นที่ตัวนักเตะแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้อาจจะต้องประคองตัวไปก่อนแล้ววันนี้เจอกับเลเวอร์โอ้โหเลเวอร์นี่คืออยู่ตัวไปหมดแล้วนะครับก็เลยมองว่าเกมนี้เลเวอร์จะบุกไปชนะได้แบบไม่ยากเลยให้เชียร์ทีมเยือน ไบรตันกับเอเวอร์ตันและลีดกับอาร์เซนอลคู่นี้เป็นหัวกะทินะครับคั้นให้สดๆในหมู่บ้านนะครับก็กดรับในลิงก์กันได้สำหรับตัวมั่นใจนะก็เป็นสองคู่ที่มองว่าสวยงามนะครับสำหรับสองคู่นี้อ่ะเดี๋ยวจัดให้นะครับ วูฟเจอบอลมัดครับบอลมัดบุกไปเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ดูแล้วบอลมัดนี่ปีนี้ท้าดีทีเหลวนะครับ คือพอเราเล่นนอกบ้านเนี่ยมันคนละฟอร์มกับในบ้านเลยในบ้านยังมีลูกฮึดแต่นอกบ้านนี่โอ้โหกลายเป็นคู่แข่งฮึดนะครับเพราะว่าการไปเยือนคู่แข่งสิบเอ็ดเกมและชนะได้แค่นัดเดียวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับสำหรับทีมอย่างบอลมัดเนี่ยเพราะฉะนั้นมองว่าเกมนี้เนี่ยถึงแม้ว่าขุมกำลังตัวผู้เล่นชื่อชั้นอะไรจะดูเหนือกว่าแต่เรทฟ้องนะพลิกได้นะครับเผลอๆแพ้ได้เลยนะให้เชียร์วูฟครับคู่นี้มองว่าวูฟที่ดูจะคลายความกดดันไประดับนึงแล้วแหละก็น่าจะเล่นแบบผ่อนคลายแล้วก็ช่วงหลังทำได้ดีเห็นได้จากห้าเกมที่แพ้แค่นัดเดียวในการไปเยือนแมนซิตี้นะฮะก็บ่งบอกอะไรหลายอย่างแมนบอลมองว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะยิงบอลมัดได้แล้วก็น่าจะจบเสมอครับ นาโปลีเหนือออฟฟิออ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่ดูแล้วกระแสน่าจะไปนาโปลีกันเยอะเลยนะครับเพียงแต่ว่านาโปลีตัวเจ็บเยอะแผนการเล่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีตัวให้อันโตนิโอคอนเต้ใช้แล้วนะครับนักเตะที่มีอยู่เนี่ยมันก็ มันไม่ค่อยมีคุณภาพแล้วนะครับมันเจ็บไปหมดไอตัวเจ็บเนี่ยเป็นตัวคุณภาพไอตัวที่ไม่เจ็บเนี่ยตอนนี้คุณภาพเหลือน้อยแล้วนะครับแต่ยังมีสกอตแม็กโทมิเน่อยู่แต่ดูแล้วแบกหลังแอนเลยทีเดียวเจอฟิออบอลหนีตาย ฟิออถึงแม้จะสะดุดมาสองเกมทั้งบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกเนี่ยแต่มองว่าเกมนี้น่าจะมามายื้อได้สนุกนะครับและไม่น่าจะแพ้เกินหนึ่งประตูถ้าแพ้นะกับเรทนี้ให้อยู่ฟิออนะครับมีมุมพลิกเสมอได้ ฮัมบุกเจอบาเยิร์นครับบาเยิร์นบุกไปเหนือว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ใส่บาเยิร์นได้เลยนะครับมองว่าบาเยิร์นจะบุกไปถล่มนะการเจอกันสิบห้าครั้งชนะสิบสี่เนี่ยชัดแล้ว แล้วที่สำคัญคือ บอลอย่างบาเยิร์นเนี่ยเป็นบอลเกมรุกดีเบอร์ต้นๆคือตอนนี้ก็เบียดกับบาซ่าแล้วครับในยุโรปมีอยู่สองทีมเนี่ยที่คิดจะกดสวิตช์เปิดเกมบุกเนี่ยไม่เกินห้านาทีเดี๋ยวก็ยิงได้ กดกดหนักๆสักสิบนาทีสิบห้านาทีเดี๋ยวมีไหล อยู่ที่ว่าพวกเขาจะทำเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ฮัมบุกฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ใช่ทีมที่มีเกมรับดีนะครับเสียประตูง่ายมีแค่เรื่องระบบแล้วก็ขวัญกำลังใจเท่านั้นเลยนะฮะแล้วเสียงเชียร์แต่ว่าเสียงเชียร์มันมันไม่น่าจะสู้คุณภาพบอลอย่างบาเยิร์นได้นะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะโดนเพิ่มเพราะเสียงเชียร์ให้เปิดแรกนี่แหละครับก็ใส่บาเยิร์นได้เลยเชลซีเหนือเวสต์แฮมหนึ่งชั้นครับคู่นี้ขอส่วนไปอยู่เวสต์แฮมนะครับมองว่าช่วงนี้เนี่ยนูโนซานโตน่าจะรวบรวมหัวจิตหัวใจนักเตะได้หมดละเอาอยู่ละนักเตะฟังการเสริมทัพเข้ามาแต่ละตำแหน่งน่ากลัวนะครับในช่วงหน้าหนาวแล้ววันนี้คาดว่าพวกปาโบรวมถึงกาเซยานอสเนี่ยจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงกันหมดเลยก็ดูแล้วมีพิษสงพอตัวนะครับที่สำคัญคือ ข้อมูลยังมีไม่มากเพราะฉะนั้นคู่แข่งก็จับทางลำบากอยู่เหมือนกันเอาละครับมองว่าวันนี้มีทีเด็ดนะฮะให้เชียร์เวสต์แฮมครับมองว่าถ้าแพ้แพ้ไม่เกินลูกและเผลอๆมีพลิกเสมอ บาซ่าบุกไปเหนือว่าเอลเช่ หนึ่งจุดห้า ไม่น่ามีปัญหาสำหรับบาซ่าที่กลายเป็นบอลทำเงินอันดับหนึ่งในลาลิก้าไปแล้วแซงเอลเช่ไปแล้วช่วงหลังเอลเช่นี่คือเกมรับเสียนัดละสองลูกสามลูกมาโดยตลอดดูแล้วเกมนี้ยื้อได้แค่พักเดียวครับสุดท้ายพรุนครับให้เชียร์บาร์เซโลนาได้เลยนะฮะ และนี่คือทั้งหมดครับเก้าคู่ที่หยิบมาวิเคราะห์กันเนื้อเนื้อเน้นๆที่นี่นะครับก็ฝากกดติดตามช่องเอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ